ครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในร้านกาแฟ แถวราชพฤกษ์
ใช่ครับ
นะครับโอเคกับร้าน Black Almond ครับนี่กาแฟดำ Black Almond นะครับ รสชาติกาแฟเป็นยังไงเจ้าของร้านเป็นยังไงเดี๋ยวเราคุยกันนะครับวันนี้พี่โป
ครับ
นะครับคุณกรกิจ
ใช่ครับ
นะครับเจ้าของร้าน Black Almond ปกติแล้วนี่งานเด็กไหมฮะ
อะไรนะ
งานเด็กไหมครับเปิดร้านกาแฟ
ใช่ใช่ใช่
ปกติประจำคือทำ บัญชี
เมื่อก่อนทำงานบริษัทครับแล้วก็
ครับผม
เกษียณมาแล้วก็เลยมาเปิดสำนักงานบัญชีตรวจสอบบัญชีของผม
ใช้คำว่าเกษียณแล้วฮะ
เกษียณแล้วครับ
โอเค50กว่า
55ครับ
โอเคอ่ะเลยมาทำร้านกาแฟเป็นไงนี่เอง
ใช่ใช่
บางคนก็ทำเป็นออฟฟิศ
ใช่ครับ
ครับอะไรบันดาลใจครับถึงอยากทำร้านกาแฟ
ก็คือ ตอนแรกก็คือเริ่มจาก เริ่มหัดกินกาแฟพอหัดกินกาแฟก็เริ่ม รู้จักเลือกกาแฟในเลือกกาแฟก็เลยอยากกินกาแฟที่ตัวเองชอบ
ครับ อ่า
ก็เลยมาเปิดร้านกาแฟแล้วก็เลือกชงกาแฟที่ตัวเองชอบรสชาติที่ตัวเองชอบ
ครับ อ่าฮะกี่ปีแล้วครับที่นี่
6 เดือนเองครับ
6 เดือนเองโอ้เยี่ยมเลยครับ
เพิ่งเปิดเมื่อมิถุนาที่ผ่านมาครับ
ครับก็หลังโควิดมาก็กล่าวว่า
ถามว่า ขายกะใหญ่นะฮะกะขายแฟรนไชส์เลยครับ
โอ้โอเคนี่คิดไม่คิดเล็กนะไม่คิดเล็กคิดใหญ่ครับผม
กะว่าลูกค้ามาใช่ไม่คิดเล็กคิดใหญ่กะว่าลูกค้าเต็มมือไม่ว่างเลย
ครับผม
พอเอาเข้าจริงๆ6 เดือนผ่านมาแล้ว
ครับ
วันละ
ทุกอย่างต้องเริ่มต้น
ใช่ครับ
นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไม่มีอะไรที่คิดว่าทำไม่ได้นะครับพี่โปรเองก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมาแล้ววันนี้เองก็ผันผวนกับตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจนอกจากเรื่องของการทำบัญชีแล้วเป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็มาทำกาแฟด้วยนะครับฝากร้านหน่อยพี่โปรตรงไหนครับ Black Almond
Black Almond อยู่ตรง ถนนโยธาธิการนะครับต่อช่วงต่อถนนชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ครับ
ครับ
ครับก็เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็น
ครับไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเจ้าของอยู่ชงให้ทุกแก้วครับ
โอเค
รสชาติดี
รสชาติดี
ครับ
รสชาติดีกลิ่นหอม
รสกลิ่นหอมอาราบิก้า100%
ครับผม เอาเบียร์ 100% ด้วย
ใช่ครับ
กาแฟบนดอยเลย
บนดอยดอยช้างครับ
ดอยช้างนะครับนะรบกวนแวะเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าใครได้เห็นคลิปนี้แล้วได้ชมแล้วนะครับแวะมาถึงแล้วหาพี่โปเลยถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วมีพิเศษเป็นโป
มีพิเศษครับ
ครับผม บอกว่ามาจากช่อง YouTube
มาจาก ช่อง YouTube ของหนุ่ยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับก็ฟรีไปเลยครับหนึ่งแก้ว
โอเคฟรีเลยหนึ่งแก้ว
ครับ ฟรีไปเลยหนึ่งแก้ว
พอแล้วแต่ไม่ต้องซื้อเลยมาถึงพออยู่
บอกมาจากหนุ่ยครั้งเดียวนะครับ
อยากให้อุดหนุนนะครับอย่างน้อยคือซื้อทั้งหนึ่งแก้วนะครับแล้วฟรีหนึ่งแก้วไม่เป็นไรนะครับแวะมาครับ Black Almond นะฮะราชพฤกษ์นะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับพี่โรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ